สวัสดีครับพบจงโรงเรียนนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม อ่านะครับทีมงานประตูนะครับแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งนะครับเตรียมตัวก็ออกเดินทางนะครับ
แม่ตอนเย็นไปใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอารถแม่ไปดีกว่า เจอกันอยู่นู่นลูกโอเคค่ะ
นี่ครับทีมงานนะครับ ไอ้นะบาตูนว่าพี่นู่นไอ้หมวกแดง ดีดี ออกเดินทางกันแล้วนะครับผม เป็นไงอะน้องหืม หืม ตามโดยปออาชิตะนะครับผม น่าต้องปีองยิงอ่ะหืมต้องปีองยิงน้องว่างแต่เล่นอย่างเดียวมั้ง เดินทางกันแล้วนะครับผมปิดด้วย รถตู้แล้วก็ปออาชิตะปิดตายนะครับผม เดินทางกันเรียบร้อยแล้ว เราก็ทีมหลังบ้านอยู่กันเหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวกันนะแดดรมๆ น้องไปไหนน้องจะคิดนะ ไอ้น้องจะคิดหน่อยไปไหนมันร้อนก็เข้าใจไหม หืม มันร้อน นี่ดูแดดบ้างนะ เห็นไหมน้องไม่ไปจ้องเลย หืม
เรามาดูพ่อกันลูก
หืม มันยังไปไหนไม่ได้กันนางร้อนนะ พี่หญิงก็ไปจ้านแม่นี่ต่อนะครับผมนะ กลับมา
อยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่ามองนี้มัน
มัน
เย็นนะคะอยู่ด้าน
อืม
หนาวคือเขาลือเขาลือของงัวออก มันห่อนนะดีๆอยู่นี่ก่อน
แล้วกลับมาหรือว่าไปอุทุมพรเลย
กลับมาจ้ะอุทุมพรไปมืดๆก็ได้อยู่ใกล้ๆ
อืมอืมอ๋อ
อะไรนะ
ไปเสร็จ
อุทุมพรอยู่ใกล้ๆเอง ไป ทุ่มหนึ่งสองทุ่มก็ได้ อันนี้ไปถ่าย เอ็ม วี กับแม่
อันนี้ก็มารับ แม่น้อยนะครับไปใต้ เอ็ม วี นะครับผมไปใต้กับ ที่ซ่านแม่นี่ต่อนะครับผม
ความคืบหน้าค่ะ
ดีๆอยากไป
งานนี้
มันยังร้อนอยู่นะ นะน้องนะ
แค่บอบเป็นแบน ใกล้เสร็จแล้วค่ะ ใกล้ทางกินเข้ามาแล้ว
นี่ก็สี่โมงกว่าครับผมนี่ก็ยังร้อนนะครับแดดยังเปรี้ยงวันนี้ร้อนมากๆครับร้อนปวดหัวเลย ดีๆก็ วนจะไปเตี๋ยวนี่ลุงเดียวนำแค่งายกินไล่รอบแล้ว มันร้อนครับผมอย่าว่าแต่หนองมากับคนก็ยังอยู่ไม่ติดกับร้อน ไอ้มุ้ยเป็นลมแล้ว แต่ดีมีผ้ารองเย็นได้ครับผม เสียอะไร ฮะ หืม อย่าดื้อนักแรงเสียพูดได้รู้เรื่องมั้ง อย่าโวยวายน้องอย่าโวยวาย มันร้อนมันยังไปเที่ยวไหนไม่ได้ <laughs> นะ อยู่ตรงนี้ดีสุดแล้วน้อง นะ อยู่นี่ดีสุดแล้ว ช่างบิวก็ยังไม่เลิกงานนะครับผม
กาวใช่ไหม
อืม ตอนเย็นก็ต่อด้วยอุทุมพรนะครับผมโอ้ยสุดยอดกับน้องความขยัน นะครับผมความรับผิดชอบมา นี่เนี่ยก็พูดย้ำอีกทีครับเรา ผู้ใหญ่อย่างอายครับผม เกิดมาเป็นศิลปินโดยเฉพาะจริงๆเลยครับผม นี่เหนื่อยนะครับน้องไม่ไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะครับคือนอนก็ไม่ได้นอนนะครับผมพักผ่อนไม่เต็มที่ นะครับ ตั้งกลางวัน เอฟ ซี ก็รู้ครับผมยิงอากาศร้อนๆนอนก็ไม่ใจเต็มอิ่มอยู่แล้วครับผม ตึงเปิดแอร์กันมัน ไม่ใช่มวนหรือสบายมันกลางคืนครับผม นี่ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม แล้วก็กลับมานะครับ ได้ เอ็ม วี กับแม่จินเต้นนะครับแล้วนี่ก็กลับมาแล้วก็มารับแม่น้อยนะครับ ไปใต้ เอ็ม วี กับแม่น้อยต่อครับผม เสร็จแล้วก็กลับมาบ้านนะครับแล้วก็อาบน้ำอ่าแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบน้ำแต่งตัว กินข้าวกินปลาพักผ่อนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปต่ออุทุมพรอีกครับผมโอ้สุดยอดครับ แต่ดีว่าแก่บ้านนะครับผมใกล้บ้านครับ น่าจะไม่ วิ่งไปจากนี้ไปอุทุมพรกันนะประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ สามสิบนาทีหรือสี่สิบนาทีก็ถึงครับผม ก็ถือไม่ไกลครับ กันนั้นแหละครับกลับจากอุทุมพรแล้วครับกลางวันก็พอได้พักผ่อนเต็มที่ครับ แล้วก็ มีต่อ ศรีสะเกษอีก หนึ่งวันครับ ปรางกู ก็ไม่ไกลครับผมก็เลยอุทุมพรไปนิด แล้วก็วันที่สามก็อุบลกับปีบุญบางสานะครับ ตรงนาจันนี่ นะครับผม ก็ยังที่บอกกับทีนี้ก็ลง ปากกลางครับปากกลางเสร็จก็ยิงขึ้นน้องบัวลำพูเออยิงขึ้นน้องบัวอีกครับ โอ้โห ปล่อยกับรถกัน ไม่แกล้งจริงครับผม ก็ไม่รอดครับ คนขับรถไม่แกล้งจริงครับร่างกายไม่สมบูรณ์ไม่ฟิตไม่แข็งจริงๆนี่ปล่อยเอกตื้อแข็งแรงครับผม ก็ชีวิตก็ ต้องสู้ครับ งานทุกอย่างเหนื่อยหมดครับ แต่ลุงเดียก็บอกน้องนะว่าเออก็ไม่ไหวก็อย่าฟื้นกับนอน หาปั๊มไว้นอนรับ ห้านาทีสิบนาทีก็ยังดีครับผมปักสายตานะครับปักสมองนะครับอย่าฟื้นกับการขับรถนี่ ฟื้นไม่ได้ครับลุงเดียเคยมีประสบการณ์เลย แค่เสี้ยววินาทีครับเราคิดว่าเออเรายังไหวอีกสักนิดอีกสักนิดเรียบร้อยครับบูบ กัน แต่ไม่มีอะไรครับผม เพราะน้องก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ปกปักรักษาครับ ไปอันไปอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างคุ้มครองกับไม่สามารถทำไรน้องได้นะครับผม ยอมรับกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับตึงไม่ให้ เอฟ ซี รักน้อง ได้ไงครับผม มี เด็กอายุแค่นี้ครับ มีความรับผิดชอบมีความสามารถสูง มีความขยันความอดทนความรับผิดชอบ เอฟ ซี มอบความรักความเอ็นดู น้องก็มอบ รอยยิ้มและเสียงเพลงง่าย เป็นกำลังใจกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ ติดตามน้องนะครับ อุ๋งอิ๋งนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกำลังใจกันครับผม สำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตาม ลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งให้ด้วยนะครับผม ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ แล้วก็ทีมหลังบ้านทุกคนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับผม